แววแววของพ่อได้เวลาอาบน้ำแล้วลูก
ดีเนี่ย
ไหนดูหน่อยโอ
เนี่ย้ตามเท้าตามอะไรเขาเริ่มลอกแล้ว
เนี่ยทุกคน น้องก็จะลอกแบบนี้นะ
Three, two, one.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องหนูจะมาทำ challenge เลี้ยงน้องฮันนาหนึ่งวันนะคะ ไปดูนะว่าความวุ่นวายมันจะวุ่นวายขนาดไหนนะทุกคน แต่ก่อนอื่นอะน้องหนูขอนอนอีกสักสิบนาทีนะ เพราะว่าไม่ได้นอนเลยทุกคน ตั้งแต่มีลูกน้อยเนี่ย เฮ้ยนอนก่อนนะทุกคน สดใสแล้วนะทุกคน นี่ น้องหนูก็ไปอาบน้ำแต่งตัว สระผมอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูเลยนะว่าน้องฮันนาตอนนี้ตื่นแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าอึหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตื่นเร็วเนาะ ไหน ลูกน้อย แม่ดูอึหน่อยชี้ อะดูอึหน่อยชี้ โอ้ โห เต็มเต็มทุกคน เต็มเต็มเลย ตายแล
ทั้งคืนเล้ยอะ
ว กินแล้วก็อึแล้วก็หลับนะคะเด็กน้อยเนาะ
กินแล้วก็ ช่วงนี้ก็ น้องก็จะถ่ายเยอะหน่อยเนาะ
ใช่ ดูดูยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้มมียิ้มมียิ้มมียิ้ม อืม
ใครอึเต็มแพนเพิร์ดเลย ใครอึเต็มแพนเพิร์ดเลยดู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 
อืม
ดูดูตอนนี้อ่ะคือแบบว่าน้องอ่ะกำลังลอกนะคะทุกคน ตัวกำลังแบบตัวกำลังลอกออกเนาะ ถามแบบถามคนเฒ่าคนแก่แล้วเขาบอกว่าถ้าตัวลอกอ่ะเขาจะโตนะคะเขาเออเขากำลังจะโตนะคะ
อ๋อน้องกำลังจะโต
แล้วก็ผิวเขาอ่ะถ้าเกิดว่าโตขึ้นมันจะไม่แตกนะคะ
อืมแสดงว่าผิวลอกนี่คือดีใช่ไหม
นี่ ใช่ผิวลอกนี่คือดีเนี่ย
ไหนดูหน่อยโอ
เนี่ยตามเท้าตามอะไรเขานะเริ่มลอกแล้ว
้ เนี่ยทุกคน น้องก็จะลอกแบบนี้นะครับ ก็
เป็นธรรมชาติของเขานะคะ
ธรรมชาติของเขาครับ น้องก็จะลอกก่อนก่อนจะโตต้องลอกก่อนใช่ไหมลูก
ใช่ คุณตาคุณยายบอกว่าต้องลอกก่อนจะได้โตเร็วๆ ทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลาเก้าโมงครึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะพาฮันนานะคะไปโรงพยาบาลเนาะไปตรวจเลือดหาค่าตัวเหลืองเนาะเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะค่าตัวเหลืองของน้องอ่ะมีความเสี่ยงสูงแล้วก็หมอเขาก็นัดอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราก็จะพาน้องไปตอนนี้ก็กินนมหลับไปแล้วไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเดี๋ยวตื่นนะคะทุกคน
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย
ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย
นี่ทุกคน เราแอบถ่ายน้องฮันนาเนาะ กำลังจะโดนเจาะเลือดแล้วนะครับ ทุกคนได้ยินไหมครับเสียงร้อง ไม่อยาก ไม่อยากดูลูกเลยสงสารนะครับ ร้องไห้และดังมากเลย
ไปทุกคนเราจะต้องไปรอฟังผลเลือดประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะระหว่างรอเดี๋ยวก็ถ้าฮันนาตื่นก็เอานมให้กินนะคะเดี๋ยวไปหาที่นั่งแบบเย็นๆหน่อยเนาะเพราะว่ามันร้อนมากนะคะไปไป ไปกันเลย
ทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาปลุกน้องฮันนากินนมเนาะ ตอนนี้ปลุกไปสักพักหนึ่งแล้วนะยังไม่ยอมตื่นเลยนะเนี่ย
น่า
เอาเรื่อง
ทุกคนดู
ได้เวลาแล้วสองชั่วโมงแล้วนะครับตอนตอนนี้ช่วงนี้ก็ต้องปลุกเขาทุกสองชั่วโมงเนาะให้เขากินนมแม่นะครับ แต่จะ ฮันนา ตื่นแล้วลูก
เอ๊ะ
ตื่นเร็ว
เอ๊ะ
ตื่นเร็ว ตื่นเร็วกินนมได้เวลาแล้วอ้าตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้
ตื่นแล้ว
วอือ
ตื่นแล้ว
อือ
ตื่นเร็ว ต้องร้องก่อนใช่ไหม
ไอ้ยี
ต้องร้องก่อนต้องร้องก่อน
เอาเบรกก่อนเลยเร็วเบรกก่อนเอาให้เบรกก่อนนะทุกคน
ต้องร้องก่อน
เบรกเอาไว้มา
ได้ยัง เร็ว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  ได้กินนมแล้วลูกถึงเวลากินนมแล้ว
ตาเอ๋
นี่เราก็จัดผ้าคลุมมาด้วย ต้องมีผ้าคลุมด้วยนะ กินแล้วกันน้อง
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ
กินแล้ว
อ๋อ
ใช้เวลาปลุกประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง
กินสิบนาที ทุกคนเราก็เจาะเลือดแล้วก็ฟังผลเรียบร้อยแล้วเนาะอ่าฮันนาก็เกือบตัวเหลืองนะทุกคนแต่ว่าก็ไม่ได้ส่องไฟนะคะ
โอ้ ใช่
ก็ยังดีแบบว่าที่แบบ
ก็ก็ยังผ่านอยู่
เออยังผ่านอยู่เฉียดฉิวมาก
แต่หมอก็จะนัดอีกทีก็วันที่ยี่สิบเก้าเนาะได้มาอีกรอบหนึ่ง
ใช่หมอนัดอีกทีก็ยี่สิบยี่สิบเก้าเราก็จะมาอีกรอบหนึ่ง
ยี่สิบเก้า
ทุกคนได้เวลาที่จะเอาฮันนาอาบน้ำแล้วนะคะ น้องก็จะอาบน้ำตอนประมาณบ่ายสองครึ่งเนาะ
บ่ายสองครึ่งทุกวันเลย
เพราะว่าถ้าอาบเย็นก็ไม่ได้นะทุกคน
ห้ามเกินบ่ายสามเนาะ
อาบเช้าเกินก็ไม่ดีนะคะ
<laughs> มาเร็ว แววแววของพ่อได้เวลาอาบน้ำแล้วลูก ดีใจจะได้อาบน้ำแล้ว
โอ้อันนี้อันนี้ท่าดีใจเลย
ดีใจดีใจ
ท่าดีใจนะ
ดีใจจะได้อาบน้ำแล้ว
ท่าดีใจเหรอลูกท่าดีใจกันเลย
ไปไป
ล้างหน้าให้ก่อนนะคะทุกคน ล้างหน้าให้เลยเจ้า ผมก็ดำดำนะ <laughs> ผมไม่หน่อยนึงไง วันแรกอ่ะอาบน้ำก็จะแบบร้องๆหน่อยนะเพราะว่าน้องไม่ค่อยชินนะทุกคน
น้ำเสร็จแล้วเราก็มาเช็ดตัวให้น้องนะทุกคนนะ เช็ดตัวให้แห้งก่อน ร้องร้องอีกแล้วร้องอีกแล้วร้องอีกแล้ว ร้องอีกแล้วจะร้องทำไมล่ะลูก
ใส่ชุดให้ฮันนานะคะ เป็นชุดเป็ดน้อย
ชุดเป็ดน้อย
หนูต้องหวีผม
ผมก็มีนิดเดียวก็ต้องหวีด้วยนะ
Okay.
เสร็จแล้ว
ร้องไห้เป็นอะไรไม่รู้นะครับตื่นมาก็ร้องเลยเดี๋ยวเราต้องพาไปเดินเล่นก่อน มาเร็วมาลูกมาเร็วมา
ทุกคน นี่ก็เป็นเวลาประมาณตีสามแล้วนะ <laughs> ถึงเวลาที่เรียกน้องฮานานี่ตอนนี้ยังไม่ยอมตื่นเลยนะครับ เรียกกินนมเนี่ย เอา ลูก เร็วนา ตื่นกินนมแล้วลูก ตื่นกินนมเป็นลูก ตื่นยัง ทำท่าเหมือน ตื่น ชื่อ ชื่อไหมลูก ชื่อไหม ตื่นยัง ตื่นหรือว่าหลับไหลไปแล้วไม่รู้
ทุกคนน้องหนูก็มาทำหนึ่งวันให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะ กับการเลี้ยงน้องฮันนาเนาะ เหนื่อยนะ แต่ก็สนุกนะคะ ทุกคนแล้วก็เราก็แบบมีความสุขไปด้วยเนาะถึงจะอดหลับอดนอนหรือว่าแบบอะไรไปบ้างนะคะ เบอร์เบอร์บ้างเนาะตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe แล้วก็อยากให้น้องหนูทำอะไร คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูหลับปุ๋ยเลย อืม นอนกันลูก สบายเนาะ สบายเนาะ กินนมแล้วก็หลับเนาะ